สวัสดีครับ ผมอาจารย์ไพบูลย์ กิตนะจักราวัฒน์ครับ อดีต ครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านะครับ ซึ่งยุคนั้นผมมา ในยุค รุ่นที่ 3 นะครับ สมัยท่านผู้อำนวยการผอ.อัศวินวันวินเวศนะครับ เป็นผู้อำนวยการคนแรกนะครับ วันนี้ผมจะมาเรียนเชิญศิษย์ปัจจุบันศิษย์เก่า และก็บุคลากรทางการศึกษาต่างๆ ที่เคยร่วมงานกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านะครับ มาร่วมกันเดินและวิ่งการกุศลนะครับ ในกิจกรรมที่เรียกว่า TUN Run 2024 นะครับ จะจัดขึ้นในวันที่ 21 นะครับ วันอาทิตย์ที่ 21 มกราคม 2567 นะครับ ซึ่งมีการวิ่ง 3 ระยะด้วยกัน ระยะที่ 1 คือ 3 กิโลเมตร ที่ 2 6 กิโลเมตรนะครับ โดยเราจะคิดในราคา 550 บาทนะครับ ส่วน 10 กิโลเมตรนั้นเราจะคิดราคา 650 บาทสำหรับ VIP นั้นก็ 1,500 บาทนะครับ ก็อยากให้พวกเรานั้นมาช่วยเหลือโรงเรียนนะครับ เงินที่ได้การกุศลต่างๆนั้น จะเอาไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับนักเรียนบุคลากรทางศึกษานะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ ให้เด็กได้พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะมาช่วยกันร่วมกันในการ ช่วยเหลือโรงเรียนของเราครับ ดังสโลแกนที่ว่าโรงเรียนของเราเราช่วยกัน สวัสดีครับ แล้วมาวิ่งด้วยกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ครูกันธนัชชาวเศรษฐกุลค่ะ ครูสิทธิ์นะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านมาสมัครวิ่ง TUN Run 2024 ค่ะ ปีที่แล้วมีผู้สนใจมาสมัครวิ่ง 2,000 กว่าคน ปีนี้เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะต้องมีผู้มาสมัคร 3,000 คนขึ้นไปค่ะ เป็นไงกันบ้างคะลูกๆ ครูสิคิดถึงทุกคนนะคะ อยากให้ลูกๆมาวิ่งด้วยกันนะคะ ในวันที่ 21 มกราคม 2567 มาอัปเดตกันว่า ลูกๆทุกคนเป็นยังไงบ้าง โดยเฉพาะศิษย์เก่าที่จบไปแล้วหลายรุ่นนะคะ ครูสิทธิ์ก็อยากจะเจอหน้าทุกคนว่ามีความเป็นอยู่อะไรยังไงมาเจอกันมาพูดคุยกัน คิดถึงทุกๆคนนะคะ แล้วเจอกันที่ TUN Run 2024 ค่ะ
Let's join TUN Run 2024, our race day on the 21st January 2024 at เตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า School. For more information, you can contact these numbers. Thank you. Let's join and enjoy together. Come for joy race day TUN Run 24 4 4 4 4 4. Yay!
大家好，我们邀请您为慈善步行和跑步，以保持健康，收入捐赠学校发展。ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมดีๆ เดินวิ่งการกุศล นอกจากจะได้สุขภาพแข็งแรงแล้ว รายได้ทั้งหมดก็สมทบทุนให้กับบุคลากรและนักเรียนของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านะคะ ขอเชิญชวนนะคะ มากันเยอะๆนะคะ ใจเจียน
สวัสดีค่ะ อาจารย์โรสนะคะ มีความยินดีที่จะเชิญครูเก่า ครอบครัวทุกครอบครัวมาร่วมวิ่งการกุศล ในวันอาทิตย์ที่ 21 มกราคม 2567 ค่ะ ติดต่อสอบถามได้ที่ห้องสมาคม ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าหรือเข้าไปใน www.lala ค่ะ มาวิ่งด้วยกันนะคะ TUN Run 2024 ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ